สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้โห วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในแมป
Super Fat Guy Obby นั่นเองนะครับ อยู่กับช่อง WinWish กันอีกแล้วนะครับ
ไอ้นี่หนุ่มอ้วนแน่เลยนะฮะ
หนุ่มอ้วนใช่ครับ
เราต้องเข้าไปตัวเขาวะเนี่ย
น่าจะใช่นะฮะ ถ้า
เราไม่รู้
กินแล้ว เริ่มเลยครับ
ไปเลย
โอเค
ห้องหนึ่ง
วินผมไปก่อนนะ
ครับ เชิญเลยครับ
ไปก่อนด้านหน้าแล้ว
อันนี้คืออะไรอะ แค่โดดเหรอ โอ้ อันตรายเนี่ย super skip
อ๋อไอวินที่มันแบบมีรถยนต์ใช่ป่ะ
ใช่ โอ้ อะไรเนี่ย ไอเด็กอุลังอุตังเอ้ย
ตอนนี้นะครับ วินอยู่ที่ stage 2นะทุกคน
เอาใหม่ เราจะแพ้ไอเด็กอุลังอุตังนั้นไม่ได้ นั่นไง <laughs> ด่านนี้น่าเป็นด่านที่ง่ายนะผมคิดว่า
ใช่ใช่
โอ้ โห อยู่ในกองขยะบ้าโบ
อันนี้มี skip stage ด้วย
ด้านขวานี่แหละครับ ใช่ ผมใช้ไปละ
เรากดไป มันก็จะ skip stage ให้
มันมีเวลาจำกัดด้วยใช่ไหม
ไม่นะ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่เวลาจำกัด ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเวลาในการ recharge แต่ละครั้ง
อ๋อใช่
เป็นเวลา3 นาที
ข้ามไปเลย เฮ้ย ข้ามไปเลย โว้ อันตรายรอบด้าน อันตรายจริงๆ เราต้องลงท่อระบายน้ำไปจนได้ ไปแล้ว อุ้ย ท่อมีอะไรให้บ้างเนี่ย
ผมว่าวินเขากำลังจะมาถึงแล้วนะฮะ
ท่อมีตะแกรงทุกคน นี่ไงไอเด็กอุรังอุตัง
วินเขามาถึงแล้ว
โอ้ เด็กอุรังอุตังไปกันเถอะ
วินสวัสดีวิน เป็น obby ที่ง่ายที่สุดในชีวิตผมเลยนะ
คือแบบนี้มันจะมีดีตรงที่ว่ามันจะสามารถข้าม stage ได้นะฮะ อันนี้อะไร
อู้
เฮ้ย
วินแตกวินแตก
คืออะไรอ่ะ ไม่ โดดเหรอ อ๋อ ใช่ โดด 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 ทุกคนโดด มันมีลูกศรบอกทาง มี skip stage แล้วก็ มันมีท่าลิงอุรังอุตังที่ผมชอบมากเลย
แบบนี้ต้องการงบ
แต่จากที่เห็น map อื่นก็มีเหมือนกันนะ
ใช่
มันไม่ต้องห่วง ขายของตลอด
<laughs> อีวินถึงดันนั้นแล้ว
แค่เราอย่าตายเท่านั้นเองนะฮะ เพราะว่าถ้าเราตายเนี่ย โอ้โห เขาหลอกขายของเราอีกแน่นอนเลย คุณวิทย์ คุณบอกง่ายไม่ใช่เหรอ
บอกง่าย ก็บอกง่ายนะ
รีบหน่อย รีบหน่อย มาเร็ว เร็วมา
แล้วมี
อ้าว ตรงนี้มันชนไม่ตายเหรอครับทุกคน
น่าจะ
เดี๋ยว เขาทำผิดแน่เลย ผมตอมนะ จอม โอเคนะฮะ เราจะได้ไปอยู่ด้านบนสักที โอ้ เมื่อกี้ท่าอุบาทมาก
ไอวินนำไปแล้วครับไม่เป็นไรครับ
บันไดนะฮะบันได
ค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบ
ว้าอะไรเนี่ย
ขึ้นมาคือไก่จะต้องแบบ
ฟันเหรอ
เติมซะ
ฟันเหรอ
ใช่ มันคือฟันแล้วก็ลิ้น
สกปรกมากเลย ในที่สุดเราเข้ามาหายตัวนี้จนได้เนี่ย ยียี
อู้
โง่ผมมาสำรวจรากฟันนะฮะ
แตก
รากฟันแข็งแรงดี เอาละ เราควรจะรอคุณวิทย์ก่อนนะฮะ นั่งไงฮะ คุณวิทย์มาแล้ว ไปกันเลย
วินไม่รอผมก่อนเหรอ
อ้าวก็คุณมาแล้วนี่คุณก็ไปสิ เห็นไหม เขา skip stage มาได้แล้วทุกคน ไม่ต้องรอหรอก อู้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 
ผมจะเพิ่งตายหยกหยก
โอ้ดีเจ ผมเจอใครผมก็เรียกเจหมดเลยเนี่ยเอ้ย เจนี่ อันตรายนะเนี่ยเจ ไดเป่าผมข้ามเลยครับ อันตรายมาก บางทีเราอาจจะเจออะไรบางอย่างก็เป็นได้ เรามากันที่นี่ดีกว่า เป็ดน้อย
เฮ้ยนั่น
เฮ้ยเพื่อนทำไรอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น
โอไมวะมูชิน
เฮ้ย คนทำก็เสียใจนะโว้ย โอ้ my god พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
แฮกเกอร์เหรอ
ไม่ใช่ ผมต้องทดสอบบ้างนะ ทดสอบลองบ้างลองบ้าง
สอง
เฮ้ย
โอไมวะชินดี
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยมันเป็นอะไรไป เขาลืมใส่แน่เลย
อ๋อ อันนี้ไปไม่ได้ทุกคนไปไม่ได้
เขาใจดี
น่าจะโกงไม่ได้แล้วนะครับ โอ้แมปนี้นี่แหละสุดยอดจริง นี่มันโถส้วมอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ฟันคนทุกคน
ใช่
มันโถส้วมผมอยู่ในโถส้วมเหรอ
ฟันโถส้วม
จ
XD
ี
นี่
สกปรกมากทุกคน เอาเพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้นแหละ ตามกันไป มาละลิงนี่ สีแดงใช่เพื่อนสีแดงตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย สีแดงเพื่อนดวงดีนะเพื่อน สีอะไรสีฟ้าเปล่า สีฟ้าไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย โอเคถึงแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ หวีเหรอหวี อ้าวอยู่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้โอเคลิงลิงลิงเลือกทางไหนลิง ทางนี้ไหมทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกดีๆนะเว้ย
โอเคทางนี้แหละ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว พอเลิก <laughs> ตายเลย
แตก
เอาล่ะเราจะค่อยๆโดดนะครับค่อยๆโดด
วินลาก่อย
เอาล่ะ
เอาท่าลิงนี่แหละผมชอบมากเลย
ท่าอุรังอุตังเหมือนเดิมครับ
วิ่งไป
ค่อยๆโดด
ตามตั้งไข่เดียว
มาเลยลิง อูรังอูตังอูรังอูตังมาแล้วจ้ะ
ผมชอบท่านี้มากเลยอ่ะ
กระดาษทิชชู่ไปด้านข้างได้ไหมเอ่ย ไม่ได้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เขาไม่ให้โกงแล้วครับทุกคน
โอ้โหคนสร้างเขาไม่ให้เราโกงแล้วนะครับ
ลิงละลาละลา
วิ่ง แปดละ
ผมชอบท่าลิงมากเลย
อายุ
<laughs> ตุ๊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 มาแล้วครับ
ไอ้ท่านี้แหละที่ผมคิดว่าผมน่าจะ
เอา โอเคโอเคมันไม่ได้กันตอนแรกนึกว่ามันจะกันนะฮะไม่ให้เราเข้าโอ้
เอาละเดี๋ยวเรารอ
โอเควิน
ใจเย็น
กันดีกว่า
เห็นศพคุณผมจะโรยฐานไปจาก
วิทย์มาแล้วคุณวิทย์
แป๊บนึง
คุณ
แพนด้าอะไรเนี่ยแพนด้ามาช่วยอะไรได้แพนด้า ลิงอ่ะลิงอ่ะ
ไปเลย โดดพร้อมๆกันนะฮะ
โอเคครับ
อะไร
กระโดดแบบเท่ๆ
คนเทพอ่ะของคนเทพ
อยากหล่อมีปัญหาปะ
ไอ้ท่านี้
ไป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 
ผมชอบมาก
ไปด้านข้างไม่ได้ก็ตายแล้วครับ
เขาไม่ให้โกงครับ
ตายด้วยทาง
เอาละ
เอาล่ะทุกคนเรามาเล่นแบบปกติกันดีกว่านะ
ไป ใช้
เฮ้ย
การเดินไม่ได้ช่วยนะฮะกระโดดเท่านั้นนะฮะ
Again please again please
โดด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 
ไม่เท่าไร
เงินเห็นไหมเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะทุกคน
อุรังอุตังไม่ทำทุกอย่าง
ไม่จริง
แต่เงินเนี่ยครับ
ไม่จริง
ดอลลาร์เลยโหผมอยากได้เอามาแช่น้ำทำไมเนี่ย
จะทำให้ทุกอย่างดี
ดีมันบ้านรวย
ชีวิตนี้เงินใช้ได้
โว้โว้โว้คุณวิช อ๋อตรงนี้โดดใช่ไหมโอเคคุณลิงตามไปแล้วครับ
เขาบอกว่าเงิน
ช่วยด้วยลิงตามมา
เฮ้ยไม่ใช่
แต่ว่า
ไอ้ลิงตูดกำลังตามมาก็ช่วยด้วยครับ
ผมไม่ได้ลิงหน้าตูด
หมด
อะไรเด็ก
ลิงมันแซงผมแล้ว
เสียดายใช่ไหม
มันนั่งชักโครก
ผมติดเชื้อลิงแล้ว
เสียดายอีกนะ
ลิงไปแล้ว
แต่หมดแล้วก็ยังไม่ตาย
กระเด็นดอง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 
พี่วินผมแบบหลุดกระเด้งออกไปอะ
เฮ้ย
โอ
ไม่สยองทุกค้นยื้อ
เสียใจกับคุณด้วย
อยู่ในไหนวะเนี่ย
โอเค มาลิงจะพาทัวร์
ถ้าคอซิล่าของคุณไม่รอดนะ
แตก
<laughs> ลิงจ๋าอย่าเพิ่งตายสิจ๊ะ
ล่างไปแล้ว
วินกระโดดตรงนั้นไม่ได้อะ
ตัวนี้มันไม่มีอะไรนะครับทุกคน
ทำไมอะ
ไม่รู
ไม่ต้องตก้ใจไป
ต้องใช้ชาโกงเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวได้ผมตายปั๊บเลย
โล่หรอ
ได้ว่ะ
ต้องใช้นี่
วินกำลังจะไปหาแล้วนะครับ
37 แล้วนะฮะอันนี้ด่าน 37 แล้วทุกคน
พลังงานแห่งความ
มาสงสัยต้องใช้ลิงบาบูนช่วยลิงบาบูน
เอาล่ะ
ลิงบาบูน
จะเล่น ด้วย ค่าอุรังตังครับ
โอ้ลิงเอ้ยลิง
ผมมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วในที่สุดคุณวิทย์ก็มาแล้ว
โค้งเกินไป
ผมข้ามไปแล้ว
เอ้ยสกตาย
วิท วาร์ปเลยวาร์ป
แสงไม่เป็นไรหรอกวิน
แล้ววิทย์แล้ว
เร็วอะไร
ไม่เสียเวลา
เร็วอะไร
เอาละทุกคนอุรังอุตังเหมือนเดิม
มาลิงกระโดดได้ทุกอย่างเขาบอกลิงเนี่ย
อุรังอุตังอุรังอุตัง
ปีนป่ายเก่งนะเห็นไหม ด่านเนี้ยลิงปีนเป็น
เอาจะให้ขึ้นเลยทาง
มาลองใช้บ้างดิ
คล้ายกันหมดเลยนะครับ
วินใช้แล้วมันตกอ่ะ
ย้าย
จริงเหรอ
จริงดิ
ซิ
ไม่รู้ละ ไปละ
เรื่องอะไรเลย
ด่านนี้น่าไส้กรอกวิ่งเร็วแน่เลยทุกคน
โอ้อันนี้คือพลังความเร็วขั้นสุดยอดครับ
สิกอก
ไม่ใช่ไส้กรอกวิ่งเร็วอะ เราวิ่งเร็วแล้วก็อาจจะไปชนกับไส้กรอก
ผมไม่ได้ทิ้งคุณนะ
ใช้กอกคืออะไร
ผมคุ้นด่านเมื่อกี้มากเลยนะ
เออเนาะ
ผมรอคุณอยู่
คุ้นไหม
ใช่ใช่
เต้นท่านี้
คุ้นไหม
ใช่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 
รอคุณอยู่เสมอ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นขี้อะ
ใช่
ใช่เลย เนี่ยเป็น
เออ
ขี้แมว
ในทางไหนแล้วนะ
ไปกันเถอะคุณวิทย์มาแล้ว
เห็นไหมเต้นท่า
ขี้แมว
เห็นไหมผมรอคุณวิทย์เสมอ
อุรังอุตังรอคุณเสมอเนี่ย
เหรอ
ใช
เอาล่ะผม่จะผ่านด่านไปด้วยได้เนี่ย
ไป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 
โดนัทนี่แบบหนังมันหนังงูอะยังไงก็ไม่รู้
ท่านี้มาก ชอบด่านนี้มากเลยนะทุกคน
หนังอะไรครับ
หนังงูครับหนังงู
ชอบด่านนี้ตรงที่ว่ามันมีแบบ
ตรงไหนครับ
ผิวหนังโดนัทอะ
skip stage ให้กับเรานะครับแล้วก็
โอ้ยไม่เห็นเหมือนเลย
มันมีท่าอุรังอุตังที่ผมชอบมาก
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน ไม่เหมือน ยังคงยืนยันคำเดิมไม่เหมือน ไม่เหมือน มันเหมือนเหรอผมว่ามันไม่เหมือนนะ
อุรังอุตัง
เหมือน
พาทุกท่านไปสู่หนทาง
หนังงู
ความสุข
อีวินแตก
โอ้โหท่าโคตรเท่เลย
ผิดจังหวะครับ
ซากิว
นี่ท่าเท่ ท่าเท่
มา
มาผมจะโชว์ความโปรหน่อย
ท่าอุรังอุตังมาต้อง
มาผมใช้ลิงผมก็ข้ามไปได้
เฮ้ยอุรังอุตังใช่อย่างนั้นแหละดีมาก
เหยียบศพ
มันอยู่ที่ทักษะ มันอยู่ที่ทักษะบอกแล้วทักษะ
เฮ้ยคุณวิช เกือบพาผมตายเนี่ย
โอ้ my god ไม่บาย
โอ้ my god
ไม่ save เลย โอ้ ไม่ save
ว้ามาตรงนี้
โอ้โห
วินผมจะโชว์ความโปรอีกรอบนะ
เอาละ เราไม่ใช้ลิงก็ทำได้ละ มาแล้วลิง ลิงของฉันมาทันที
ทาง
เอาไม่ save อีก โอ้ ช่างมัน
เฮ้ยวันนี้เราอัดคลิปได้สั้นมากเลยนะเนี่ย
มันน่าจะแหลกๆ เออๆ นิดนึงนะฮะ
ใครเออครับ
เกมมันน่าจะค้างครับทุกคน
ตรงนี้ก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยทำ EP หน้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณต้องการ Robux หรือ
โอ้โห
จะได้เป็น EP
ไม่
มัน
1
ต้องการ Robux เซ่
เป็นหนึ่งอันนี้นะฮะ
<laughs>
คุณให้เหรอ
แค่คุณจ่ายเงินมาเราจะให้คุณ
ไม่ใช่แล้ว นี่แก๊งต้มตุ๋นแล้ว
เลดดากอน
50แล้วมันจบเปล่า
ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอา Red Dragon <laughs> เอา Robux ฉันคืนมา stage 50แล้วนะทุกคนเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
แมลงเลดดากอน
สนุกอีก
โอเค ครบแล้วทุกคน เรา save ไว้ก่อนเลย นี่ในที่สุดผมก็มาถึงจนได้ไม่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 
ชนะด้วยท่านี้
ขอให้ผมเล่นอีกครั้งอ่ะภายใน5นาที
Play for 5 minutes
น่าสนใจนะครับ
to unlock mod command
เอาล่ะ rebirth ใช่ไหม
ฮะ
มันคือการ rebirth
เดี๋ยวผมมาเล่นกันเล่นกันเล่นกัน พอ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 เล่นพอสมควรแล้ว เอาอันอื่นดีกว่า อันอื่นมีไหมอันอื่นทำอะไรได้ ไม่ yes ไปแล้ว
เอาล่ะเขาให้ play 5 minutes
เอาละครับ เดี๋ยวเราตัดฉากไปเลย
เราลองดูนะ
เอาละครับ ผมตัดฉากมาแล้วนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันไม่ทันแน่นอนครับ เราไปกันได้แค่ 28 ด่านเท่านั้นนะทุกคน โอ้โห สั้นมากเลย เดี๋ยวเราไปด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอาล่ะนะครับ เราก็มาจนถึง เล่นใหม่อีกรอบครบเรียบร้อยเลยครับเนี่ย โอ้โห อันนี้มันให้อะไรมาบ้างเนี่ย speed pad jump pad โอ้ my god พรมวิเศษอะพรมวิเศษทำอะไรได้บ้างพรม เฮ้ยพรมพรมพรมจ๋าพรม พรมทำอะไรได้เอ่ย เดี๋ยว ไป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 กันเถอะพรม เอาละครับ ผมจะพาทัวร์ทั่ว map ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้นั่นก็ตาม นะครับ โอ้ เสียดายอะแล้วมนุษย์นี่มันทำอะไรเนี่ยฮะ อันนี้คือตัวที่เราโดดเข้ามาเจอนะฮะ
อะไรอะ น่าจะใช่นะวีน
ใช่ โอ้โห สกปรกมากคน นี่คือช่องทางที่เราโดดเข้ามา มันมีอะไรเอ่ย แต่เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ผมขอสำรวจไอ้ตัวนี้ก่อนนะ โอ้ย ไอ้มนุษย์ตาแดง คุณไม่สบายเปล่า
สบาย
ฮะ คุณสบายดีไหม
สบายดี
โอ้แล้วเราก็มาโห เราก็มาเจอนี่เหรอ โอ้ เจ๊จู่ๆก็โผล่มาเลยนะเจ๊ เจ๊ไปเที่ยวผมไหม
อะไรอะอะไรอะวิน
ไม่เหรอ ไม่หรอก เอ๊ะ เดี๋ยว speed pad ไม่ทำงานนะครับ jump pad ก็ไม่ทำงานหรอครับเนี่ย เอาล่ะพรมทำงานอยู่อย่างเดียว พรมมีพรมก็มีพรมครับ พรมวิหาร เอาล่ะ ไป เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะไปสำรวจตัวนี้ก่อนนะฮะ ป้ายชื่อ ป้ายชื่อเขาเขียนว่าอะไรเอ่ย เขียนว่าอะไร noob noob ใช่ไหม noob มันเขียนว่า noob อะไรสักอย่างแล้วผมเข้ามาอะไรเนี่ย what ผมเข้ามาในไหน อ๋อ น่าเข้ามาด้านหลังนะฮะ เป็นฉากด้านหลัง
โอ้วินผมทำภารกิจเสร็จละ
เอาละ โอ้โห อันนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคน อือหือ พาทัวร์แบบซิ่งสุดยอด อันนี้คล้ายๆกับเป็นเมืองไหม เห็นตึก น่าเป็นตอนเริ่มแรกหรือเปล่า ตรงจุดนี้
วินน่าจะใช่นะ ตรงนั้นอะ
น่าเป็นตอนเริ่มแรกนะทุกคน เนี่ย ตอนเริ่มแรกเห็นไหม ว้า มีตึกอื่นอีก อ๋อ ตึกตรงนี้เหรอ ตึกเริ่มแรก เฮ้ย เดี๋ยว จู่ๆมันก็เร็วขึ้นมาฮะ
อ้าว อ้าว ไหนบอกไม่ทำงานไง
ผมทำงาน ผมวิเศษจ๋า ไม่แล้ว ไอ้บ้า รีเบิร์ตใหม่กันไปอีกรอบทำไม ไม่นะฮะ มันไม่จับเวลาให้ ตอนแรกผมจะเล่นอีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาละครับ เราจบคลิปเลยละกันนะครับ กับด่านอะไรนะครับ
กับด่าน Escape Very Fat Guy Obby นะครับ
ด่านนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ไปลองเล่นดูก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ